สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะดิฉันนนุมาเกษตรพืชผลและรายการเพื่อประชาชนนะคะในช่วงสนทนาพูดตรงประเด็นวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาสนทนากันนะคะกับท่านเลขาธิการสํานักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะท่านนายแพทย์เจเดศธรรมทัตอารีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้มีประชาชนนะคะยินดีใจกันพอดีได้ยินคําพูดของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชานะฮะเกี่ยวกับเรื่องของผู้ป่วยโควิดนะฮะทางภาครัฐยินดีที่จะเข้ามาช่วยดูแลเรื่องค่ารักษาพยาบาล ตรงนี้สปสชเราจะเข้ามาดําเนินการยังไงคะคุณหมอคะต้องเรียนว่าสปสชเ,เป็นหน่วยงานรัฐที่จะทาหน้าที่ในการที่จะขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลเพื่อมาจ่ายให้หนวยบริการที่ให้การดูแลที่น้องประชาชนที่เจ็บป่วยหรือสงสัยที่การเจ็บป่วยจากโควิดซึ่งน,นี้เป็นไปตามพรบควบคุมโรคติดต่อที่เราถือว่าโควิดเนี่ยเป็นโรคติดต่อร้ายแรงแล้วการที่ท่านเจ็บป่วยด้วยโควิดย,ยังถือเป็นเหตุฉุกเฉินดังนั้นรัฐบาลเนี่ย จะต้องเข้ามาดูแลโดยไม่คิดุณค่าตั้งแต่เรื่องการได้รับวัคซีนการได้รับการตรวจคัดกรองว่าท่านเมื่อท่านสงสัยการรักษาพยาบาลการที่ท่านนายกรัตรีได้กล่าวเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเรื่องของการสร้างความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนนะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าที่ผ่านมาจะมีข่าวคราวว่าพี่น้องประชาชนสงสัยไปขอรับการตรวจอาจจะถูกเรียกเก็บเงินหรือว่าไปรักษามีการเรียกเก็บเงินทั้งก่อนหน้าหรือว่าระหว่างหรือว่าหลังการรักษาทั้งหมดต้องเรียนว่าโดยระบบเนี่ย ไม่จะไม่มีการเรียกเก็บเงินไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐหรือเอกชน oh. การไม่เรียกเก็บเงินเนี่ยหมายความว่าหน่วยบริการทั้งหลายทั่วประเทศที่ให้บริการเนี่ยจะมาเรียกเก็บเงินผ่านสปะสะชทั้งหมดจะไม่เก็บตรงกับผู้ป่วยหรือญาติผู้ป่วยถูกต้องครับ mm hmm. เพราะฉะนั้นการที่ผู้ป่วยไปถูกบอกว่าต้องเก็บเงินไว้ก่อนอะไรก่อนเนี่ยจริงๆเนี่ยอันนี้ปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกติกาที่เราคุยกันไว้แต่เขานนจ่ายไปแล้วก็ต้องมี uh huh. ทางอย่างนี้นะครับว่าถ้าหากท่านสงสัยหรือท่านจ่ายไปแล้วต้องการคืนเนี่ยท่านก็โทรมาที่1 3 3 0 เราจะมีหน่วยรับเรื่องร้องเรียนดังกล่าวต้องเรียนนะครับที่ผ <oh ่านมาเนี่ยมีผู้ป่วยเนี่ยจำนวนมากที่โทรมาแล้วเราก็ประสานกับโรงพยาบาลให้คืนเงินผู้ป่วยเพราะว่าก็ขอให้โรงพยาบาลเนี่ยมาเรียกเก็บกับสปชต้องเรียนว่าค่าใช้จ่ายต่างๆที่เราจ่ายให้โรงพยาบาลไม่ว่าเป็นโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชชนเนี่ยก็เป็นค่าใช้จ่ายที่เราได้ตกลงราคากันไว้ก่อนแล้วดังนั้นก็ไม่มีเหตุอะไรที่จะต้องไปเรียกเก็บจากพี่น้องประชาชนเมื่อพี่น้องประชาชนเดินเข้ามารับบริการโดยเฉพาะผู้ที่เจ็บป่วยจากโควิด อันนี้ก็ย้ำอีกครั้งจากคำพูดท่านนายกน,นะครับว่ารัฐบาลเข้ามาดูแลและเราก็ดูแลไว้ตั้งแต่ต,แต,ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วเพราะนั้นท่านใดที่ถูกเรียกเก็บเงินก็สามารถเรียกคืนได้คอย่างกรณีนะคะประชาชนบางคนที่เขา,เาติดเชื้อโควิดก่อนหน้านี้ช่วงสายพันธุ์เดลต้าระบาด<ช>น, <ะ S 2> นะฮะคุณหมอแล้วเขาก็เรียกว่านาทีนั้นหาเตียงที่ไหนได้ก็ต้องส่งไปก่อนนะเนื่องจากว่าบางทีญาติพี่น้องเขาเป็นกลุ่มเสี่ยงผ<ช>ู้สูงอายุมีความดันเบาหวานครบเลยนะแล้วไปเจอโรงพยาบาลเอกชน เข้าปุ๊บอกขอก่อนเลยสองแสนอ่าก่อนที่จะรักษาอะไรเอาวางไว้ก่อนเลยแล้วระหว่างที่รักษาก็จ่ายเป็นระยะระยะเหมือนกลัวไม่จ่ายรีไไม่ทราบนะฮะเบสเสร็จกว่าจะหายเจ็ดแสนบาทพอได้ยินข่าวท่านนายกพูดอย่างนี้นี่โอ้โหเขาดีใจเลยนะแต่ว่าก็ยังสงสัยว่าเอ้ยเราจะจับต้นชนไปไงเพราะนั่นคือโรงพยาบาลเอกชนแล้วตอนที่เข้าไปนี่ก็คือญาติผู้ป่วยเป็นคนเป็นคน ติดต่อเขาเองเพม่หาเตียงไม่ได้นะฮะเป็นคนวิ่งไปหาเขาเองว่าอย่างนั้นนะฮะจริงๆต,งต้องเรียนพี่น้องประชนนะครับว่าลักษณะดังกล่าวเนี่ยตอนนี้ทําไม่ได้แล้วเราได้คุยกับท่านนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชนแล้วและให้ท่านกาชับโรงพยาบาลเอกชนทั่วประเทศว่าไม่ให้ดําเนินการในลักษณะดังกล่าวเรียกเงินก่อน<ก>รักษาครับขอแนะนําพี่น้องประชนนะครับว่าเมื่อเราเข้าไปจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็มีการเรียกเก็บเงินล่วงหน้าเนี่ยท่านกุณาโทรมาที่1330งสามสามศูนย์ตอนนั้นเลยก็ได้เราจะพูดคุยกับทางโรงพยาบาลเพราะว่าเรียนย้ำอีกครั้งนะครับว่า การที่พี่น้องประชาชนไม่เสียค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นเพราะว่ารัฐบาลจะเป็นทําหน้าที่ในการจ่ายค่ารักษาแทนพี่น้องประชาชนให้กับโรงพยาบาลในราคาที่ท่านพึงพอใจอท่านไม่จําเป็นต้องเรียกเก็บกับพี่น้องประชาชนดังนั้นตรงนี้การที่เรียกเก็บล่วงหน้าระหว่างหรือหลังการรักษาจึงไม่ถูกต้องค่ะก็เรียนว่าจากที่ผ่านมาเราก็มีการขอให้โรงไปไปพยาบาลเอกชนเนี่ยได้คืนเงินผู้ป่วยไปแล้วก็คืนไหมคะจุดเก๋ก็คืนนะครับถ้าร้องมามเราก็คืนถ้าหากท่านไม่คืนเราก็จะส่งเรื่องไปยังที่ รมสนับสนุนบริการสุขภาพเราก็จะเจรจากับหน่วยบริการให้ว่าช่วยกวนามมาเบิกกับสอพอสอชอแทนไม่จำเป็นต้องเรียกเก็บจากพี่น้องประชาชนานั่นหมายความว่าพี่น้องประชาชนที่เจอเหตุการณ์เช่นนี้นะคะคุณก็ติดต่อมาที่1330สายด่วนของเราเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะขอข้อมูล<ช>รวมถึงอาจจะต้องมีการส่งสำเนาใบส่งใบเสร็จภาพถ่ายตอนเข้าโรงพยาบาลสมมติบางคนก็ถ่ายคลิปเลยนะะแม่เขาขึ้นรถฉุกเฉินไปแล้วทำหน้านี้เก็บรวบรวมข้อมูลมา ระยะเวลานะะที่ทางสปสชเราเจรจากับทางสถานพยาบาลต่างๆนี่ต้องต้องเป็นเดือนไหมฮะหรือแล้วแต่กรณีจริงก็แล้วแต่กรณีเพราะบางกรณีเนี่ยเมื่อเราประสานไปเนี่ยทางหน่วยบริการรับทราบว่าเราจะไปจ่ายให้เนี่ยบางทีในยี่สิสชั่วโมงท่านก็โอนเงินกลับคืนให้กับพี่น้องประชาชนก็มีต่อให้เป็นจำนวนเป็นหลักแสนๆเขาก็ยอมะเราเคยสูงสุดที่เคยโอนคืนไปเนี่ยเก้าแสนบาทเพราะว่าพี่น้องประชาชนไม่ได้แจ้งเรามา เช่นมีการจ่ายล่วงหน้าไปหลายๆครั้งก็มีบางกรณีเหมือนกันที่เคยมีข่าวว่าถึงขนาดเมื่อพี่ผู้ป่วยเสียชีวิตก็ไม่ให้เอาสะสมออกมาก็มีคือตรงนี้เป็นเหตุการณ์ในอดีตต้องเรียนนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยทางหน่วยบริการโรงพยาบาลมีความเข้าใจมากขึ้นและผมคี่ว่ารัฐบาลก็มีนโยบายชัดเจนแล้วก็ที่ผ่านมาก็ดูแลนะครับในความชัดเจนในเรื่องของการจัดสรรขึ้นมาก็ให้ความมั่นใจครั้งนะครับว่าโควิดแม้จะเบาลงแต่ว่าก็ยังเป็นอะไรที่รัฐ ให้ความสําคัญแล้วก็ต้องการให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับบริการโดยไม่ใช่ว่ามีความกังวลว่าอาจจะเสียค่าใช้จ่ายจนกระทั่งสุดท้ายก็ลัดเลยไม่ไปเข้ารับการตรวจไม่ไปรับการรักษาอาจจะทําให้กับการควบคุมโรคระบาดเนี่ยทำไม่ได้ซึ่งนี้เป็นปัจจัยาสาคัญนะครับของระบบหลักประกันและการควบคุมโรคให้ความมั่นใจทังครับผมสชงว่ามันก็ เป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันนะฮะซึ่งในส่วนของคนที่จะปปวดจากโควิดสิต้องเรียนท่านผู้ชมทุกท่านนะว่าบางคนเขากําลำบากต้องไปกู้เงินมาจ่ายโรงพยาบาลเลยนะครับเพื่อที่จะรักษาชีวิตคนที่เขารับให้รอดนะฮะฉะนั้นในกรณีนี้เราก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะฮะว่าถ้าก่อนหน้านี้ใครได้รับความลําบากจากการต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลสถานบริการทางการแพทย์อื่นๆนะฮะติดต่อมาที่สปสอช1 3 3 0ได้เลยนะฮะตรงนี้เป็น สวัสดิการของรัฐในด้านสาธารณสุขซึ่งเราก็เชื่อว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเรื่องสาธารณสุขเราอันดับต้นๆของโลกเหมือนกันใช่ไหมครับคุณหมอครับความมั่นใจนะครับว่าตรงนี้เป็นสิทธิพื้นฐานของพี่น้องประชาชนเรผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นปลกลไกของรัฐที่ได้ตัดสินใจที่จะเข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงวิกฤตนี้ <c oughs> ก็คิดว่าระบบที่เราวางไว้เนี่ยเป็นระบบที่ค่อนข,ข้างให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนนะเพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาที่ผ่านมายัางไงก็กรุณาโทรแจ้งมาเราจะลงไปดูแล ค่ะฉะนั้นก็เสีญยงชวนพี่น้องประชาชนนะทั้งซึ่งในนโยบายเรื่องนี้ก็ต้องขอบคุณท่านนายการัฐมนตรีนะคะบพลเยกประยุจันทร์โอชาที่ท่านออกมาพูดเช่นนี้นะเพราะนั่นหมายความว่าทุกคนจะได้มั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะวันนี้ต้องปราบขอบพระคุณคุณหมอเจริญอย่างยิ่งค่ะ